แผนกบข.นะคะ ในส่วนของแผนสมดุลตามอายุ ที่บอกว่าอายุน้อยเสี่ยงมาก อายุมากเสี่ยงน้อย แล้วไอ้คำว่าเสี่ยงมากเสี่ยงน้อยเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง มันเสี่ยงขนาดไหน แล้วอายุน้อยเนี่ยน้อยขนาดไหนที่เรียกว่าเสี่ยงมาก แล้วที่บอกว่าอายุมากจะเสี่ยงน้อยเนี่ยต้องอายุเท่าไหนความเสี่ยงถึงจะลดน้อยลง เคยสงสัยกันไหมคะ วันนี้นะคะ หนูก็จะหยิบตัวแผนสมดุลตามอายุของแผนกบข.เนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันในรายละเอียดของแผนนี้เลยว่าช่วงอายุเท่าไหร่นำเงินไปลงทุนในสินทรัพย์แบบไหนแล้วอะไรที่มันเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเสี่ยงน้อยกับเสี่ยงมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะคะที่อธิบายถึงรายละเอียดของแผนสมดุลตามอายุเนาะที่หนูทำขึ้นมาโดยอ้างอิงจากกบข.เพื่อที่จะให้ทำความเข้าใจกันได้ง่ายมากขึ้นนะคะ ในตารางเนี่ยค่ะก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆเลยนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นช่วงอายุ ส่วนที่ 2 สัดส่วนการลงทุน แล้วก็ส่วนที่ 3 ก็จะเป็นสินทรัพย์ที่นำไปลงทุนนะคะ ในส่วนของช่วงอายุนะคะ เวลาที่เราเลือกแผนสมดุลตามอายุเนี่ย กบข.เขาจะมีตัวเลือกมาให้เราว่าเราอยากเลือกเป็นช่วงอายุแบบไหนนะคะ ก็จะมี 3 ตัวเลือกให้เราเลือกเลยก็คือ เกษียณ 60 ปี เกษียณ 65 ปี หรือเกษียณ 70 ปี ซึ่งถ้าเราเลือกช่วงอายุไหนนะคะ เราก็เลือกดูในคอลัมน์หรือว่าดูในแถวของช่วงอายุนั้นๆได้เลยนะคะ หนูใส่รายละเอียดไว้ให้แล้ว ส่วนที่2นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสัดส่วนการลงทุน ตรงนี้เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนด้วยกันก็คือ เป็นสมดุลตามอายุแบบ EQ 65 ผสมหุ้นทวี แล้วก็สมดุลตามอายุ EQ 20 แล้วก็จะเป็นส่วนของตลาดเงิน ในส่วนของสัดส่วนการลงทุนเนี่ย ถ้าดูแล้วงงนะคะ ไม่เป็นไร ส่วนสำคัญที่อยากจะพาไปดูคือ ส่วนสินทรัพย์ที่นำไปลงทุนนั่นเอง ในส่วนของสินทรัพย์ที่นำไปลงทุนเนี่ย เขาก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ก็คือตราสารทุน ตราสารหนี้ แล้วก็อื่นๆ เวลาที่เราจะดูแผนกบข.ว่าแผนไหนมันเสี่ยงมากหรือว่าเสี่ยงน้อยนะคะ ให้เราเน้นดูที่ตัวตราสารทุนได้เลยนะคะ เพราะว่าหลักๆแล้วตราสารทุนเนี่ย มันจะหมายถึงตลาดหุ้นนั่นเองนะคะ ถ้าแผนไหนที่มีสัดส่วนของหุ้นมากเนี่ย แปลว่าแผนนั้นเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่มากขึ้น แต่มันก็มีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นด้วย ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาจะดู ความเสี่ยงให้ดูที่หุ้น ซึ่งหุ้นเราก็จะต้องไปดูที่คำว่าตราสารทุนเป็นหลักนั่นเอง ซึ่งในแผนสมดุลตามอายุเนี่ยเขามีการนำเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศหรือว่าที่เรียกว่าหุ้นโลกเลยนะคะ ก็จะมีการกระจายความเสี่ยงที่ดี เพราะว่ามีทั้งหุ้นไทยกับหุ้นโลกนั่นเอง อันนี้เป็นสิ่งที่หนูชอบนะคะ ของแผนสมดุลตามอายุนั่นเอง อ่ะ แล้วเดี๋ยวทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้แถบสีชมพู แถบสีเหลือง สีม่วง สีส้มเนี่ย หนูหมายถึงอะไรนะคะ มันมีความหมายอะไร มาเริ่มดูกันที่ช่วงอายุกันก่อนค่ะ ถ้าช่วงอายุเกษียณ 60 ดูตรงแถบสีชมพูเนาะ จะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นอายุไม่เกิน 45 ไม่เกิน 50 ไม่เกิน 55 เห็นไหมคะว่าตรงเนี้ยมันบวก 5 ตรงนี้ก็บวก 5 เหมือนกัน แล้วตรงนี้มาตรงนี้มันบวก 5 ตรงนี้ก็บวก 5 เช่นเดียวกัน จำง่ายๆเลยก็คือช่องสีชมพูเนี่ยค่ะ มันจะเริ่มก่อนเกษียณ 15 ปี จะเห็นว่าถ้าเลือกเกษียณ 60 ตรงนี้มันจะเริ่มปรับตอนอายุ 45 แต่ถ้าเลือกเกษียณ 65 มันก็จะเป็นอายุ 50 ถ้าเลือกเกษียณ 70 ตรงนี้ก็จะเป็น 55 ปี ตรงเนี้ยเลือกดูเฉพาะแผนที่ตัวเองไปเลือกช่วงอายุไว้ ตรงนี้หนูจะขอเน้นอธิบายไปที่ช่องนี้นะคะ เกษียณ 60 ปี ถ้าเราเลือกแบบเกษียณ 60 ปี เราจะมีสัดส่วนนะคะ อยู่ในแบบแถบสีชมพูก็คือเป็นสมดุลตามอายุ EQ 65 100% หมายความว่าจะมีสัดส่วนของหุ้นหรือว่าตราสารทุนเนี่ยอยู่ที่ 65% ตราสารหนี้กับอื่นๆยังไม่ต้องสนใจค่ะ เน้นดูที่ตราสารทุนหรือหุ้นอย่างเดียวพอ ถ้าเราอายุ 45 ย่าง 46 สัดส่วนของหุ้นมันจะลดลงจาก 65 เหลือ 59 เนี่ย ลดลงไป 6% พออายุ 46 ย่าง 47 ก็คือปรับทุกปีอะค่ะ พอ 46 ย่าง 47 ก็จะลดลงไปอีก 6% เหมือนกัน ลดลงไปแบบนี้เรื่อยๆ จนถึงอายุ 49 ย่าง 50 มันจะปรับมาเป็นแถบสีเหลืองคือผสมหุ้นทวี 100% หมายความว่ามีหุ้นอยู่ 35 ส่วน ตรงนี้หนูก็เลยทำแถบสีเหลืองแล้วก็ใส่คำว่าผสมหุ้นทวีไว้ หมายความว่าต่อให้เราจะเลือกแผนเป็นสมดุลตามอายุ EQ 65 แต่ถ้าเราเลือกแบบเกษียณ 60 พอเราอายุถึง 49 เราก็จะถูกปรับแผนให้เทียบเท่ากับแผนผสมหุ้นทวีนั่นเอง พอเราอายุ 50 ย่าง 51 สัดส่วนหุ้นเรามันก็จะลดลงไปอีก 3% แปลว่าเราจะมีหุ้นเนี่ยน้อยกว่าแผนผสมหุ้นทวีและถ้าใครอยากจะให้มันคงไว้ที่หุ้น 35% เราก็จะต้องเลือกเปลี่ยนจากสมดุลตามอายุเป็นผสมหุ้นทวีตอนอายุ 49 อันนี้พูดถึงกรณีที่เลือกแบบเกษียณ 60 นะ หลังจากนั้นเนี่ยค่ะ มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆ ปีละ 3% ไปจนถึงอายุ 53 ย่าง 54 มันจะมีสัดส่วนเป็นแบบผสมหุ้นทวี 20 แล้วก็สมดุลตามอายุ EQ 20 เนี่ย 80% มันจะเทียบเท่ากับแผนหลัก แล้วถ้าเรายังอยู่ในสมดุลตามอายุต่อ พอเราอายุ 54 ย่าง 55 มันจะถูกปรับไปเป็นสมดุลตามอายุ EQ 20 เนี่ย 100% เลย หมายความว่ามีหุ้น 20 ส่วน ก็มีตราสารหนี้เนี่ย 80 ส่วน เทียบเท่ากับสมดุลตามอายุ EQ 20 หลังจากนั้นถ้าเรายังอยู่ในสมดุลตามอายุอยู่ มันก็จะปรับลดสัดส่วนของหุ้นลงเรื่อยๆทีละ 2% แล้วตราสารหนี้มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทีละ 2% เช่นเดียวกัน อันเนี้ยคือความหมายของ อายุน้อยเสี่ยงมาก อายุมากเสี่ยงน้อย เวลาดูความเสี่ยงให้ดูที่ตราสารทุนเป็นหลัก เพราะตราสารทุนมันคือหุ้น ยิ่งมีหุ้นมากก็ยิ่งเสี่ยงมาก ถ้าหุ้นมันน้อยลง แปลว่าความเสี่ยงก็จะลดลง แต่โอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมันก็จะน้อยลงตามไปด้วยนั่นเอง สรุปง่ายๆอีกทีนึงคือ ไม่ว่าจะเลือกเกษียณอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถ้าตอนเนี้ยยังอายุไม่เกิน 45 เนี่ย เราจะมีสัดส่วนหุ้นอยู่ที่ 65% ซึ่งเป็นทั้งหุ้นไทย กับหุ้นโลกด้วย แต่ใครเลือกแบบเกษียณ 60 ปี สัดส่วนหุ้นจะเริ่มลดลงตอนอายุ 45 ใครเลือกแบบเกษียณ 65 สัดส่วนหุ้นจะเริ่มลดลงตอนอายุ 50 แล้วถ้าใครเลือกแบบเกษียณ 70 สัดส่วนหุ้นจะเริ่มลดลงตอนอายุ 55 ปี เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยลองไปประกอบการตัดสินใจดูนะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่ไฟล์ PDF ของตารางนี้ไว้ให้ในลิงก์ข้างล่างดีกว่าเนาะ จะได้ไปโหลดกันได้ แล้วก็มันจะได้เห็นชัดขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยดูจากหน้าจอมันก็จะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจดูว่า ตอนนี้เราเนี่ยอยู่ในช่วงอายุไหนความเสี่ยงเราเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะมีความเข้าใจในส่วนของคำว่าอายุน้อยเสี่ยงมาก อายุมากเสี่ยงน้อยของแผนสมดุลตามอายุกันขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ ก็ใช้ข้อมูลนี้นะคะเป็นตัวช่วยในการประกอบการตัดสินใจเพื่อที่จะเปลี่ยนแผนกบข.นะคะ เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยทุกคนที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยเปลี่ยนแผนแปลว่าทุกคนอยู่แผนหลัก ซึ่งแผนหลักมันไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่สนใจอยากจะเปลี่ยนแผนกบข.หนูมีคลิปที่อธิบายถึงรายละเอียดของแผนทั้ง 7 แผนกบข.ไว้นะคะ เดี๋ยวหนูจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่าง หรือว่าสามารถคลิกไปชมใน playlist ที่ขึ้นมาได้เลยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อส่งต่อข้อมูลดีๆแบบนี้ไปให้พี่น้องข้าราชการเราได้มากที่สุดเนาะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ YouTube ข้าราชการลงทุนสามารถกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดข้อมูลความรู้ทางการเงินดีๆแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้หนูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ